ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่อง Ggk Gamer นะครับวันนี้ผมจะมาพาทุกคนมารีวิวเซิร์ฟ Covid-19 of Thailand นะครับ ก็เซิร์ฟนี้เวลาที่เราโหลดมาเราจะต้อง ไปขอ whitelist กับแอดมินก่อนนะครับมันจะมีให้เราสอบ whitelist ให้เราไปเอา whitelist กับแอดมิน แล้วพอเราเข้ามาในเกมเราก็จะไม่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราสมัครบัตรประชาชน ผมก็ได้สมัครเรียบร้อยแล้วแหละครับ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ก็จะมี มือถือกดกระโดด นะครับกดกระโดดไปปุ๊บนี่เราก็จะได้รับของเด็กใหม่นะครับ คุณได้รับเวล2 coin 1,500 point 20ได้รับเงินอีก 1,000 บาท แล้วก็แอดแชมป์แอดภูมินะครับ แอดมินเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ได้เปิดมา ได้ 4-5 เดือนแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิด ผมก็เคยมาเล่นอยู่ตอนนั้น ผมเป็นเด็กปัญญาอ่อน โง่ๆคนหนึ่งนะครับเข้าเซิร์ฟมามีแต่คนรังแก โคตรจำได้ดีเลยครับตอนนั้นนะ คนนี่วิ่งกันมาลุมผมเต็มเลย ผมถามอะไรก็ยิงไปหมดแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะดีแล้วนะครับเซิร์ฟนี้สุดยอดจริงๆดูเข้ามาตกแต่ง map โคตรสวยเลยครับ ดูดิครับ สวยมากครับสคริปต์นี้สุดยอดเดี๋ยวเราดูคนเล่นก่อน คนเล่นตอนนี้มีอยู่7คนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำงานสักหนึ่งงานนะครับทำ GPS เลย แล้วก็อาชีพถูกกฎหมายอาชีพนะครับ อาชีพถูกกฎหมาย ก็มี28งานนะครับผม ต้องขออภัยกับเสียงรถที่เข้ามาในไมค์ด้วยนะครับพอดี เด็กแว้นบ้านผมมันเยอะนะครับต้องเข้าใจ เด็กแว้นนี่เต็มเลยครับทุกวันยกล้อหน้าบ้านแวนเสียงอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ทำ GPS ใหม่ งานผิดกฎหมายนะครับ งานผิดกฎหมายมี14งานนะครับถือว่าเยอะนะเดี๋ยวผมจะมาสอน ทำงานถูกกฎหมายนะครับ งานอะไรดี ฆ่างูเฮ้ยน่าสนใจว่ะไม่เคยทำ ลองทำดูไหมครับฆ่างูเราลองทำเลยปึ๊บ ฆ่างู ก็จะขึ้นในแผนที่นะครับไหนตรงไหนดูดิ โอ้โหตรงนี้เลยไกลนะ ไกลจริง เราจะตัดคลิปไปตอนไปถึงเลยแล้วกันเราจะหาทางไปนะครับ โอ้โหตอนนี้ผมขี่รถมาได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับคุณผู้ชม อย่างไกลอะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปอีกครั้งหนึ่งตอนไปถึงเลยนะผมแค่อยากให้ดูเฉยๆว่า ผม ไปที่นั่นยังไงนะครับ ผมก็ขี่จักรยานไปแบบนี้แหละ อยากจะตัดคลิปไปเลยนะครับตอนถึงจริงๆเลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่ฆ่างูแล้วนะครับ ในที่สุดก็มาถึงโอ้โห ขี่รถอย่างนานนะครับบอกตรงๆ อย่างไกลอ่ะ ในที่สุดก็มาถึง กดไว้เพื่อฆ่างู ฆ่างูออกเสียงให้ถูก <laughs> ออกเสียงอะไรของผมวะ รอนไปนะครับมันก็จะโหลดแบบนี้ นี่นะครับมันก็จะขึ้นว่าคุณได้รับงูสด1+1สามารถนำไป แปรรูปหนังงูได้ที่ทับ GPS เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแคปเดี๋ยวค่อยแคป เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นปกคลิปครับ โอเค เดี๋ยวจะทำ อีกสักหนึ่งครั้งก็แล้วกัน ผมไม่รู้ว่าแปรรูปมันใช้หนังกี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยกับเสียงรบกวน ข้างนอกนะครับ แถวบ้านผมมันมีรถเยอะด้วย อาจจะมีเสียงเข้ามาในไมค์เสียงดังมากก็ต้องขออภัยจริงๆ นี่นะครับเราก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ทับ GPS นะครับ นี่งานถูกกฎหมาย ผมว่างานฆ่างูมันไม่น่าจะเป็นงานถูกกฎหมายได้นะจริงๆ แปรรูปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานผิดกฎหมายนะเพราะว่ามันฆ่างู ทำให้ สัตว์บนโลกสูญพันธุ์ อะไรของผมวะ นั่นเลยผมก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะ เดี๋ยว ทับ GPS ก่อนนะครับทับ GPS เอาใหม่ทับ GPS นะครับ ปึ๊บปึ๊บทับ GPS ไปแล้วก็เรียกมาที่ฆ่างูเหมือนเดิม นี่นะครับ ขายงู กดเข้าไปปึ๊บ นี่ครับใกล้ๆเลย ดูเหมือนว่าจุดฆ่างูกับจุดแปรรูปแล้วก็จุดขายจะอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ ไหนเราลองมาขายดูครับ ปึ๊บ ขายงูปั๊บ ได้175 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับใครที่มีเวลาว่างๆก็มากดฆ่างูตรงนี้แล้วก็ไปแปรรูปแล้วก็วิ่งขาย กดอย่างนี้ครับวนไปวนมา ผมว่าก็น่าจะรวยได้อยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับ กับการ มารีวิวเซิร์ฟ Covid-19 นะครับ สำหรับงานฆ่างู ของเซิร์ฟนี้ก็สุดยอดมาก ผมไม่เคยทำมาก่อนเลย ไม่เคยเห็นด้วย ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วเด้อ